แมงตับเต่าและแมงดาจงมาเป็นอาหารข้า
มาแล้วมาแล้วมาค่ะ มากินข้าวน้ำพริกแมงตับเต่าคำใหญ่
วันนี้เราก็ได้ไปซ่อนเอาแมงดาแล้วก็แมงตับเต่ามานะคะ วันนี้เราจะมาตำน้ำพริกแมงดาแมงตับเต่ากันนะคะ แมงตับเต่าและแมงดาจะเป็นแมลงที่คนอีสานนิยมนำมาประกอบอาหารกันนะคะ จะมีรสชาติมันและจะมีโปรตีนสูงมากเลยนะคะ มักหาจับกันในช่วงฤดูแล้ง ได้มาเราก็ลวกน้ำแล้วก็มานั่งเด็ดขาเด็ดปีกออกนะคะ โดยจะให้ยายเป็นคนเด็ดขาเด็ดปีกไว้ให้ก่อนเลย วันนี้เราจะตำน้ำพริกกันเด็ดไว้ให้พอประมาณนะคะ ส่วนแม่เจี๊ยบก็จะมาเก็บพริกสดนะคะ เพื่อที่จะเอาไปคั่วตำใส่กับแมงดาและแมงตับเต่านะคะ เก็บเลย แล้วก็จะเริ่มมาเก็บผัก เก็บผักชีลาว เก็บผักชีจีน เก็บผักกวางตุ้ง เก็บผักคะน้า ได้พริกมาแล้วก็เตรียมเอามาใส่ถ้วยไว้นะคะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมไป1หัว แล้วก็จะมาเตรียมหอมแดง โดยวันนี้จะใส่หอมแดงไปสัก6หัว หอมแดงเนี่ยไล่หวัดได้อย่างดีเลยนะคะสำหรับหอมแดง มาเตรียมต้มน้ำปลาร้ากันเลยค่ะ น้ำปลาร้าของเราก็จะใส่เนื้อปลาร้าลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความนัวเนาะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ ตั้งไว้สักครู่หนึ่งต้มน้ำให้เดือดเลย เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะยกตั้งพักไว้ให้เย็นสักหน่อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาปรุงใส่กับ น้ำพริกแมงตับเต่าแมงดาเรานะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมคั่วแมงตับเต่ากับแมงดากันนะคะ ตั้งไฟแล้วก็เทลงกระทะไปเลยจ้า
คั่วแมงให้สุกก่อนนะคะคั่วแมงดาคั่วแมงตับเต่าให้สุกก่อนก่อนที่เราจะเอาไปปรุงเป็นน้ำพริกนะคะ
เริ่มเหลืองหอมแล้ว อยากให้โทรศัพท์มีกลิ่นจังเลยหอมมากๆเลยนะคะคั่วแมลงเนี่ย ต่อจากนั้นเราก็จะมาคั่วพริกหอมกระเทียมที่เราเตรียมไว้นะคะคั่วให้เหลืองหอมเลยนะคะคั่วเลยจ้า มาค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตำพริกกันแล้วนะคะ เราเอาเทลงไปในครกให้หมดเลย ตำพริกกันเลยค่ะตำพริกให้ละเอียดเลยนะคะตำไปเลย โคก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 เดี๋ยวพอเราตำพริกเสร็จ เราก็จะได้นำแมลงที่เราคั่วแล้วมาเทใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นำแมลงที่เราคั่วไว้แล้วมาเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปหมดแล้วเราก็ ตำต่อนะคะตำให้ละเอียดเลยนะคะสำหรับแมลงเนาะจะได้ไม่ปักเหงือกปักฟันนะคะตำให้ละเอียดเลยนี่ตำให้ละเอียดแบบนี้ เมื่อเราตำละเอียดแล้วเราก็มาปรุงกันเลยค่ะ การปรุงก็คือใส่ผงชูรสลงไปประมาณ ครึ่งช้อนชาหรือไม่ถึงนะคะเอาผงชูรสเทลงไปเลย แล้วเราก็จะมาใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มทิ้งไว้นะคะ เอาน้ำปลาร้ามาใส่เลยค่ะ น้ำปลาร้าเนี่ยเราปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ต้องให้ร้อนมากเนาะ แล้วก็เอามาเทผสมใส่กับเนื้อแมลงที่เราได้ตำไปแล้ว เทลงไปเลยค่ะ ดูว่าพอหรือยัง เอาแค่พอข้นๆสักหน่อยไม่ต้องทำเป็นน้ำเยอะนะคะ ดูถ้ายังไม่พอเราก็ค่อยเอาน้ำปลาร้าเทลงไปผสมอีก เราต้มน้ำปลาร้านี่ก็นัวแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาอีกแล้วนะคะ เพราะในเนื้อปลาร้าเนี่ยความนัวความเค็มของเกลือก็มีอยู่แล้ว ได้แล้ว เมื่อได้ที่แล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้ตำน้ำพริกแมงตับเต่าผสมแมงดาที่หอมมากๆเลย แมงดาเขาจะมีกลิ่นหอมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ซึ่งแมงดาที่จะมีกลิ่นหอมก็คือต้องเป็นเพศผู้ที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์เต็มที่ เราก็มาซอยผักชีจีนใส่ ข้าวเหนียวของเราก็สุกแล้วนะคะ เตรียมกินได้แล้วทีนี้ นี่น้ำพริกแมงดาผสมแมงตับเต่าน่ากินมากๆเลย เรียบร้อยแล้วน้ำพริกแมงตับเต่าแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆเรามากินกันเลยนะคะ หอมมากๆเลยอยากให้พี่น้องได้กลิ่นแมงดาอย่างเลยหอมที่สุดเลยค่ะ คำโตๆกินไปเลยจ้า ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องชนบทบ้านฉันด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปต่อไปแม่เจี๊ยบจะทำอะไรมาฝากอีกนะคะ
ฝากพี่น้องติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ